สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิป Timeless สำหรับ สิบสอง ราศีภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยนะคะ ว่าเรื่องใหญ่ครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในระยะเวลาเร็วๆนี้คืออะไรนะคะ เรียกว่าภายใน สิบห้า วันนั่นแหละนะคะ ขอทุกท่านดูอย่างมีสตินำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะอ่ะก็จะพยายามทำให้ได้แบบเกือบทุกเดือนละกันถ้ากิ่งฟ้าทำไหวนะคะ ก็มันจะเป็นแบบเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ถือว่าแยกเป็น สิบสอง ราศีจะได้ดูยิ่งแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยว่ายังไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะคะ ขออนุญาตนิดนึงขอเวลาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าบางท่านหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คือถามกิ่งฟ้าเข้ามาเรื่องลิปสติกที่กิ่งฟ้าใช้คือเยอะมาก ถ้าย้อนกลับไปดูหลาย ๆ คลิปอะค่ะที่กิ่งฟ้าอัดคลิปแบบเห็นหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะถามว่ากิ่งฟ้าใช้ลิปสีอะไรยี่ห้ออะไรนะคะ มาบอกกันในคลิปนี้เลยนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะอาจจะเป็นของลากะค่ะ ใช้แบบประจำใช้จริงล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือแท่งที่สองซื้อเองเจ็บเองนะจ๊ะอ่ะนี่นะคะอาจจะเป็นสีนะคะหนึ่งสองศูนย์นะคะ Catherine Rose นะคะ จะเป็นเนื้อติ้นเนื้อติ้นนี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูเลยนะคะ จะใช้ประกอบกับลิปสติกอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ คือติดทนมากสำหรับกิ่งฟ้าคือติดทนมากชอบมากนะคะอ่าแล้วก็ใช้คู่กับลิปสติกของลากะนะคะลิปสติกของลากะอันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นตัว bonding ค่ะนะคะกิ่งฟ้าจะใช้สี สองหนึ่งหก นะคะอ่าชื่อว่า Winter นะคะอันนี้ก็จะเป็นแท่งที่สองเช่นเดียวกันนะคะคือดือค่ะมันคือดือมันดีมากค่ะแม่นะคะคือเอ่อด้วยความที่กิ่งฟ้ารู้สึกว่าตัวเองอะทาโทนสีแบบ แดงก่ำๆแล้วมันขึ้นกว่านะคะมันขึ้นทั้งกล้องขึ้นทั้งแบบเวลาเจอตัวจริงอะค่ะมันจะรู้สึกว่ามีดูมีมีอะไรอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยสองตัวนี้คือกิ่งฟ้าขอแนะนำเลยนะคะกิ่งฟ้าจะแปะ Product เอาไว้ด้านล่างสามารถคลิกกันไปได้นะคะกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆเพื่อต่ออายุในการทำ YouTube ต่อไปนะจ๊ะถ้าใครอยากสนับสนุนก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะตัวนี้อีกสองตัวนี้นะจ๊ะอืมแล้วก็อายไลเนอร์ที่กรีดคมชัดแบบนี้นะคะก็ของพี่ Maybelline นะจ๊ะของ Maybelline Tattoo Liner อ่าตัวนี้เลยนะคะไปตามกันได้นะคะมันไม่ต้องเขย่าอ่ะคือคือทาทาได้เลยอ่ะหัวแปรงเขาแบบเขาเรียกว่าคมชัดกรีดปรืดทีเดียวติดทนแบบนี้เลย <laughs> อยู่ได้หลายชั่วโมงแบบหลายชั่วโมงมากๆนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสุดท้ายที่คนชอบถามว่าอันนี้คืออะไรคะถ้าสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ทราบจริงๆคืออะไรเนี่ยคือคือตัวนี้เนี่ยไม่ใช่พัดลมนะจ๊ะจริงๆมันกึ่งพัดลมเล็กๆแต่มันคือตัว purifier นะคะก็คือตัวฟอกอากาศกิ่งฟ้าเป็นภูมิแพ้แบบหนักมากๆแล้วก็เอ่อบางทีมันชอบมีกลิ่น บางทีเขาทาสีหรือว่ามันมีการ built-in จากภายนอกห้องอื่นๆอะไรเงี้ยมันจะมีเข้ามา อันนี้คือจะปรับอากาศได้ดี ถ้าใครที่แบบอาจจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยก็ปรับอากาศได้ดีมากมากๆจริงๆกิ่งฟ้าจะเปิดแบบบางทีบางทีเปิดทั้งวันเลย แล้วบางทีก็จะเปิดเนี่ยช่วงเวลาที่ทำทำงานแบบนี้นะคะ หรือว่าตอนที่กำลังหลับนะคะ หลับสบายมากๆนะคะ นี่อ่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเดินเล็กน้อยนะคะอ่ะตึดึงตึดึงตึดึงนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรีโมทปรับนะคะ ที่สามารถวางบนนี้ของพี่ไดซันได้เลยนะคะนะมันดีมากแนะนำจริงๆนะคะ จะมีลมอ่อนๆมาแบบเขาเรียกว่ามันมันเหมือนเพิ่มความเย็นได้เล็กน้อย แต่แบบถามว่าแทนพัดลมเลยเป็นไปไม่ได้นะคะอ่าก็ลองไปตามกันตาม Product ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ของ YouTube นะคะอ่าก็สามารถใช้ได้แบบกิ่งฟ้าสวยๆ ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ กิ่งฟ้าได้แนะนำ Product ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องใหญ่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในระยะเวลา สิบห้า วันนี้คืออะไรยังไงบ้างนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์คือแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย Lalavation Concentration Promise of the future Two of Swords Knight of Swords Knight of Pentacles Queen of Wands Five of Pentacles Judgment Justice The Hangman Page of Cups The Devil Three of Wands พญาครุฑ พระอุปคุตนะคะ พระแม่ธรณีค่ะ โอ้ พลังงานขึ้นเหมือนแบบ สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีกำลังจะปัดเป่าออกไป มีการเหมือนเริ่มต้นอะไรบางอย่างใหม่ๆกำลังทำอนาคตให้ดีขึ้นและสดใสมากยิ่งขึ้น กำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังมองหางานใหม่ หรือว่ากำลังมองหา inspiration แรงบันดาลใจใหม่ๆก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าพลังงานของคุณจะมีคนมาคอยช่วยเหลือเราสนับสนุนเรา แต่ในเวลาเดียวกันอาจจะมีเราเองเนี่ยแหละไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ พลังงานอะไรขึ้นแบบช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมา แต่หนึ่งอย่างคืออย่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะ ระวังตรงจุดนี้ให้ดี จะเมตตากับคนเมตตาได้ จะเป็นคนดีเป็นได้กิ่งฟ้าบอกเสมอเป็นแล้วดีมาก แต่เป็นโดยที่เราเองแต่ต้องไม่เดือดร้อน ถ้าเราเดือดร้อนมันก็มันก็เบียดเบียนตัวเรา เราก็เป็นทุกข์อะค่ะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณเป็นทุกข์ อยากให้คุณมีความสุขนะคะ ด้วยความปรารถนาดี ฉะนั้นทุกอย่างพยายามเดินทางสายกลางนะคะ ทุกอย่างต้อง control ตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าทำอะไรผิดศีลธรรม โดยเฉพาะในเรื่องของคำว่า ความรักอย่าไปผิดลูกผิดเมียไปแย่งของใครเข้ามาหรือช่วงนี้ต้องระมัดระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาถ้าเขาเข้ามาคุยในรูปแบบเป็นเพื่อนไม่เป็นไรแต่เข้ามาในรูปแบบคำว่าชู้สาววิบากกรรมเข้าหาตัวคุณเองนะคะฉะนั้นดูคนต้องดูนานๆฉะนั้นความรักถามว่ามีเข้ามาไหมเอ่ออาจจะเจอผ่านสื่อออนไลน์ได้แต่ขอให้คุณดูคนดีๆไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้นะคะดูดีๆนะแต่ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะอาจจะมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีทั้งคนที่โอเคแล้วก็ไม่โอเคปะปนมาดูคนดีๆแล้วกันแต่ถ้าเรามีรสนิยมว่าเราต้องการความรักที่ไม่ผูกมัดมันก็มีเข้ามาแน่ๆแต่ถ้าเราต้องการแบบว่า commitment จริงจังกับใครสักคนหนึ่งแบบคุยกันไปคบกันไปนานๆเป็น serious talk serious relationship ต่างๆอาจจะต้องใช้เวลาในการดูกันดีๆก่อนไปก่อนก่อนไปเรื่อยๆอย่าแบบไม่ต้องรีบร้อนอะช้าลงนิดนึงนะคะประมาณนี้ถัดไป พลังงานมันขึ้นเหมือนประหนึ่งว่าเปรียบเปยเนาะตายแล้วเกิดใหม่อะไรที่มันไม่กำลังหลุดพ้นออกไปสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะโอกาสใหม่ๆกำลังจะเข้ามาแต่บางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานแนวลักษณะงานเดิมหรือบางสิ่งบางอย่างเดิมๆกลับมาเพื่อให้เราแก้ไขหรืออาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักคนเดิมๆคนเก่าๆได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นได้ปัญหามีไว้แก้ค่ะฉะนั้นตรงนี้จะมีการแก้ได้ตรงจุดไม่ว่าคุณพบเจอปัญหาอะไรต่างๆอยู่ช่วงนี้เดี๋ยวมันจะมาลายสิ้นไปจะมีการแก้ไขปัญหานะคะเรื่องสุขภาพเรามาระวังนิดนึงนะคะในเรื่องปวดหัวปวดศีรษะหรือว่าอาการวิงเวียนศีรษะหรือว่าอาการแบบบ้านหมุนนะคะระวังนิดนึงด้วยแล้วกันแล้วก็ระวังในเรื่องพวกไมเกรนหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงต่างๆด้วยหน่อยนะคะในช่วงนี้ระวังแบบพวกไข้หวัดคัดจมูกถ้าสมมติเราไม่ดูแลตัวเองดีๆภูมิต้านทานของเราบางทีไวรัสหรือโรคต่างๆมันถามหาได้จากการที่เราร่างกายอ่อนแอฉะนั้นฟิตร่างกายให้แข็งแรงจะดีที่สุดนะคะถัดไปการบำรุงการเลี้ยงดูนะคะช่วงนี้ถ้าใครมีบุตรมีลูกมีโอกาสที่จะมีหรือว่าอาจจะแปลว่าทุ่มเทกับบุตรกับลูกหรือบริวารหรือสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้แต่ช่วงนี้อาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองจะต้องไปช่วยเหลือใครที่กิ่งฟ้าบอกแต่ต้นค่อนข้างโคกับไพ่ concentration ของไพ่พระพิฆเนศนะคะว่ามันอาจจะแปลว่าเราจะต้องไป take care ดูแลใครหรือว่าต้องคุมงานเยอะต้องดูแลหลากหลายฝ่ายแต่ในเวลาเดียวกันก็จะมีคนมา take care ดูแลเราหรือว่าเราอาจจะเจอลูกน้องหรือเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วไพ่ขึ้นคำว่าผู้คุ้มครองนะคะมีคนคอยสนับสนุนคอยเมตตาคอย back up เราอยู่ดีมากๆนะคะอ่าฉะนั้นเราบอกว่าคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีบางคนอาจจะได้งานใหม่อ่าได้เพื่อนอ่าได้แบบทำโปรเจกต์ใหม่ๆได้เพื่อนร่วมงานใหม่เจอสังคมใหม่ๆหรือว่าเจอ connection เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมในช่วงนี้นะคะช่วงนี้คุณจะมีจิตที่รู้สึกว่าถ้ายิ่งใครสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำจิตจะนิ่งขึ้นค่ะฉะนั้นหมั่นสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะ avatar description ใน YouTube เสมอนะคะเสริมพระคาถาเงินล้านสัก เก้าถึงสามสิบ จบได้นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสองนาทีจะดีมากๆสำหรับชาวราศีตุลใครทำใครได้นะคะถ้ายิ่งทำมันก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณนั่นแหละนะคะแล้วคุณจะตัดขาดจากความสัมพันธ์หรือคนที่มันไม่ใช่หรือตัดขาดจากเหตุการณ์ที่มันไม่ดีนั่นเองนะคะมันเป็นการหลุดพ้นจริงๆอ่ะอู้สำหรับราศีตุลดีมากๆเลยนะแล้วไพ่ขึ้นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะมันแปลได้เหมือนกันว่า สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ คอยปกปักรักษาคุ้มครอง หรือบางท่านอาจจะแปลว่าได้ของล้ำค่าของมีค่า หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสมควรที่จะเป็นของเรา เรากำลังจะได้มันมาก็เป็นได้นะคะ ถ้าคุณกำลังทำอะไรในช่วงนี้พยายามสลัดความไม่มั่นใจ ทำให้เต็มที่ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าดูถูกตัวเอง อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง คุณทำได้นะคะ กิ่งฟ้าเชื่อแบบนั้นเสมอ ถ้าคุณไม่เชื่อกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณทำได้ เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะ การแก้อาถรรพ์อะไรที่มันไม่ดีหลุดพ้นจริงๆ มันเหมือนเป็นการแบบหลุดพ้นจากพลังงานชั่วร้าย อะไรที่มันแบบเหตุการณ์ร้ายๆ มันกำลังหลุดพ้นออกไป แล้วชีวิตของคุณกำลังจะมีเงินมีทองเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะคะ ถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามทำมาหากิน เงินทองของคุณเข้ามาสะพัด เงินทองของคุณดีมาก เงินทองของคุณกำลังจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าสมมติจะทำบุญอะไรแนะนำว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภค ถ้ามีการทำบุญพวกโรงทานต่างๆ หรือว่าของกินของบริโภคให้กับเด็กยากไร้ต่างๆนะคะ จะยิ่งดีในช่วงนี้ไปทำเถอะนะคะ เพราะไพ่ขึ้นแบบการบริจาคข้าวสารอาหารแห้งของกินของบริโภคต่างๆ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จกรวดน้ำด้วย แผ่เมตตาด้วยจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ ช่วงนี้ถ้าสมมติคุณกำลัง สมมตินะ เรากำลัง in love กับใคร อย่าทำ อยากความรัก อ่า เขาเรียกว่าอยากให้ความรักทำให้คุณตาบอด หรือว่าเราเองเชื่อใครสักคนหนึ่งไว้ใจใครสักคนหนึ่งมาก มันไว้ใจกันได้แหละ แต่ขอให้คุณเองทุกอย่างต้องเผื่อใจ ต้องเว้นระยะ ต้องดูความเป็นจริงด้วย อย่า เพราะว่าพลังงานเขามีขึ้นเตือนนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนว่าเรามาระวังเรื่องการหลอกลวง การหักหลัง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เรา เห็นต่อหน้าว่ามันดี มันอาจจะไม่ดีอย่างที่เราคิด ฉะนั้นทุกอย่างต้องใช้สติและปัญญาในการไต่ตอง ต้องใช้เวลาในการหาคำตอบด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเราบอกว่าอย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้นะคะ แล้วก็เราเองก็ต้องห้ามหลอกตัวเราเองด้วย ไม่ว่าเป็นเรื่องไหนก็ตามแต่ในชีวิต ถ้าสมมติคุณมีสติคุณจะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ สิ่งสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีตุลการถ่ายทอดวิชา ช่วงนี้การเรียนการสอบการศึกษาของคุณเด่นมากๆ แต่เป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้อาจจะมีการเรียนรู้งานเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะได้มรดกตกทอดของมีค่าของล้ำค่าวิชาความรู้ หรือบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรที่จะเป็นของเรา มันสืบทอดมาเป็นของเรา หรือบางคนอาจจะแปลว่ามีการได้ตำแหน่งต่อจากอีกบุคคลหนึ่ง หรือบางคนอาจจะแปลว่าเปลี่ยนโยกย้ายแผนกไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็เป็นได้ แต่เอาเป็นว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือสิ่งดีเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลนั่นเองในช่วงระยะเวลานี้ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญมากๆนะคะ ขออนุญาตจบคำทำนายในเพียงนี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ เป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ กิ่งฟ้าได้แปะ Product เอาไว้ด้านล่างเอาไว้เรียบร้อยแล้วที่กิ่งฟ้าแนะนำไว้ช่วงต้น สามารถไปกดคลิก Product ตามลิงก์ของกิ่งฟ้าได้เลยกิ่งฟ้าก็จะได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆที่จะต่อ ให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปหรือสนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนั่นเองนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ